วันนี้เราจะให้ดวงนำทางเรา กุมารทอง อะไรคือกุมารทอง มีสิครับผมก็ที่วางไงน้องอ่ะชื่อน้องริชไง Suzywitch ด้วยความที่ในห้องอ่ะก็ไหว้เทพเยอะน้องเขาก็เลยออกฤทธิ์มากไม่ได้เข้าใจปะเราต้องตั้งเขาแยกออกมาจริงๆอ่ะแล้วด้วยความที่เซียงตั้งอยู่กับพระอยู่เขาก็ยังจะแบบออกฤทธิ์มากไม่ได้ถึงแล้วค่ะแล้วจะบอกอะไรว่าเห็นองค์นั้นไหมองค์นั้นพี่ซี่เคยได้ร่วมทำบุญแล้วแปะทองคือแปะสักร่วมสร้างจากองค์นี้จ้ะดูไว้ด้วยจ้ะ ถึงแล้วค่ะวัดสามงามกับน้องกุมารทองเรียกฉันมาแบบ พี่ซี่ภาษาแบบพี่ซี่ค่ะพี่ซี่ค่ะเดี๋ยวเรามาไหว้ด้านล่างกันก่อนเดี๋ยวเขาจะให้ไหว้พระพุทธรูปก่อนก็ใช้ธูป3ดอกเทียน1เล่มแล้วถ้าเกิดใครจะไปขอพรน้องกุมารด้านในก็ใช้ธูป5ดอกแล้วถ้าเกิดใครอยากจะถวายของขนมเตรียมมาได้เลยหรือฝั่งนู้นเขาก็จะมีเหมือนแบบว่าน้ำดงน้ำแดงอะไรต่างๆก็จะมาบูชาน้องได้อีกเคล็ดลับหนึ่งของพี่ซี่เลยนะคะทุกคนเราจะเห็นเทียนที่เวลาจุดอยู่แล้วมันดับทุกครั้งในเวลาพี่ซี่ทำบุญพี่ซี่ก็จะช่วยไปต่อเทียนของเขาอย่างเงี้ย ให้จุดขึ้นเพื่ออะไรใช่ไหมคะเพื่อโอกาสเพื่อเราจะได้ให้เทียนของเขาเนี่ยดูสว่างขึ้นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งถ้าเป็นในความเชื่อของพี่ซี่นะคะก็คือการเปิดโอกาสเปิดแสงสว่างให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ปึ้ง เดี๋ยวเราขึ้นไปถวายน้ำแดงข้างบนกันค่ะ กุมารทองสมใจปะกุมารทองเวอร์แบบเวอร์แบบสะพรึงมาก เฮ้ยมีหม้อไห่ด้วย อะไรยังไงเล่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพี่น้ำแดงมาถวายนะหนูนะ จุ่มปะล่ะจุ่มไหมขอดูหน่อย ว่า น้องอ่ะอนุญาตไหมถ้าหน้าไพ่ดีนะพี่ซี่จะขออนุญาตหยิบใบเดียวนะใบเดียวนะรู้เรื่องนะ ใบเดียวนะ ถ้าใบนี้ดีก็หยิบถ้าใบนี้ไม่ดีก็คือไม่ต้องหยิบจบ คู่แท้คู่แท้แล้วจ้าคู่แท้แล้วจ้าเหมือนสองต้องมาแล้วล่ะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในสำหรับของพี่ซี่งั้นพี่ซี่จะลองขออนุญาตหยิบเลขแล้วกัน เวอร์มาก หยิบสองลูกนะ4ถ้าออกเลขรถชั้น5เลยนะ วันนี้ก็ได้หนู ถ้าวันนี้เดี๋ยวพี่จะ สะพรึงเลย 6เลขรถคุณแม่ เลขรถคุณแม่วันนี้คืออะไรพูดก่อนเลขรถคุณแม่ สาธุสาธุนะคะน้องกุมารขา กราบค่ะ ตามความเชื่อเขาก็บอกว่าเวลาไหว้กุมารเนี่ยเขาก็ต้องถวายน้ำแดงหรือจริงๆก็แล้วแต่เราจะบนบานหรือจะให้น้องก็ได้เลี้ยงยังไงให้ได้โชคให้ได้ลาภก็เลี้ยงด้วยความรักนะคะอย่าเอาตามกระแสว่าแบบเฮ้ยต้องเลี้ยงอย่างนั้นเราจะดีจะด้วยนะเอาตามที่เรารู้สึกว่าเรารักเราชอบนะคะวันนี้พี่ซี่ก็มาทำตาม challenge ในหน้าไพ่ของพี่ซี่เลยวันนี้ถือว่าน้องอะอยากออกกล้องพี่ซี่ก็เลยแบบจัดให้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณน้องเจ้าซับโตมากเลยที่อุตส่าห์ให้โชคให้ลาภที่ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ซี่จะพาไปทำอะไรในวัดต่อค่ะไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อไปฉันจะต้องไปมูที่ไหนองค์เทพอะไรหรือว่ากิจกรรมอะไรที่ต้องพามูต่อไปในหน้าไพ่พี่ซี่ขออนุญาตเปิดแค่แผ่นเดียวในใบนี้และขอขยายความว่าองค์เทพองค์นั้นจะเป็นองค์อะไรรู้เรื่องนะ รู้เรื่องนะ ไปพร้อมกัน3 2 1ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นว่ะ อะไรอะไม่รู้ อะไรอะ นั่นว่าอะไรเชียอันนี้คือไพ่พระอาทิตย์ไพ่พระอาทิตย์ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะวันอะวัน7วันอะเข้าใจไหมเป็นเทวดานพเคราะห์ทั้ง9ดวงเป็นไพ่พระอาทิตย์เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องไหว้องค์นี้เนี่ยก็คือเทวดาประจำอาทิตย์หรือปางพระประจำวันอาทิตย์นั่นเองจริงๆอันเนี้ยสามารถทุกวัดอะไหว้ได้หมดเลยนะคะแต่พี่ขอขยายไพ่หน่อย4บางแค สีขาว เป็นพระประจำปางวันอาทิตย์ แล้วแถวนั้นเนี่ยเป็นวัดที่สีขาวโทนสีขาวมีการถวายแบบน้ำนิดนึงนี่คือบุญที่เราจะไปทำในเซตต่อไปกับพระประจำวันอาทิตย์พร้อมยัง3 2 1หายตัว
เออฉันรู้แล้วคือฉันรู้แล้วว่าทำไมฉันต้องพาเธอไปที่นี่ถ้าเมื่อกี้ถ้าทุกคนเห็นไพ่ทุกคนจะบอกว่าอ้าวก็ไหว้ดาวนพเคราะห์ไหว้ไหนก็ได้พี่ซี่แต่พี่ซี่จำได้แล้วว่าพี่ซี่อ่ะเคยไปไหว้ดาวนพเคราะห์ที่นี่นั่นก็คือที่วัดไร่ขิง คือที่นี่เขาก็จะจัดแยกเป็นแต่ละองค์เอ่ยใดอะไรเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องวัดไร่ขิงค่ะวัดไร่ขิงขิงสีอะไร
เหลือง
ใช่หรอไม่ได้สีขาวหรอขาวสิยะนี่นะวัดไร่ขิงนะถึงแล้วนะ
คุณออกไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
ตามหน้าไพ่นะ
เดี๋ยวเราเข้ากันข้างในดีกว่าค่ะนี่คือบรรยากาศในวัดแบบสะพรึงมากนี่ไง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 แต่ว่าข้างในอ่ะมีอีกเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในด้วยแต่พาดูตรงนี้ก่อน นี่คือดาวนพเคราะห์ที่เป็นไพ่พระอาทิตย์ที่พี่ซี่ดูเห็นไหมคะ พระอาทิตย์เห็นไหมคะพระอาทิตย์คือถ้าหลายคนจะถามพี่ซี่ว่าอ้าวพี่ซี่ค่ะแล้วที่จะเป็นไหว้พระที่เป็นแบบพระพุทธรูปได้ไหมก็ได้แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าในเซนส์พี่ซี่และนิยามพี่ซี่บอกว่าต้องเป็นเทวดานพเคราะห์วันอาทิตย์แต่ถามว่าตรงนี้ก็มีหมดเลยทุกวันแต่ว่าวันนี้พี่ซี่จะมาไหว้วันอาทิตย์ก่อนนะคะแบบสะพรึงอ่ะเป็นไงคะเขาได้เรื่องอะไรดู เมตตามหานิยมนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าทุกคนที่รับชมคลิปพี่ซี่ในวันนี้ก็จะเป็นคนที่สะพรึงแว่สะพรึงเวอร์แบบสุดในวันนี้พี่ซี่ขอสักการะตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวข้างในมีอีกเดี๋ยวจะพาไปข้างในอีกนะคะ เดี๋ยววิสุนุสานุสิอวิสุนุสานุสติสาธุสาธุน้ำหอม และวันอาทิตย์ของเรา แบงค์แดงต้องมาค่ะสาธุร่วมกันเลย สาธุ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  เวอร์มากทำไม จะต้องไหว้ดาวนพเคราะห์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราจะมีวันเกิดที่ต่างกันถูกไหมแล้วก็จะมีดวงที่ขึ้นที่ลงต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไหว้ดาวนพเคราะห์ที่ถูกโฉลกกับตัวเองนะคะหรือว่าดาวนพเคราะห์ที่เป็นมิตรกันก็ช่วยส่งเสริมดวงของเราเนี่ยให้ดีขึ้นดีขึ้นหรือใครที่จะอุปสรรคอยู่ก็จะพ้นผ่านไปได้นั่นเองจ้ะถ้าเกิดใครหาดาวนพเคราะห์ที่เป็นเทวดาแบบนี้ไม่ได้หรือวัดแถวบ้านไม่มีอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ก็ได้วัดไร่ขิงหรือถ้าเกิดไกลจะหาวัดแถวบ้านที่เป็นเกี่ยวกับพุทธรูปในบางประจำวันต่างๆก็ได้เช่นกันค่ะ ปะเราไปมูข้างในกันต่อ ชื่นฉ่ำใจนะคะเมื่อกี้เป็นองค์เล็กใช่ไหมเป็นองค์เล็กๆที่มีเป็นองค์เทวดาและด้านหลังคือองค์ใหญ่ค่ะหันไปดูค่ะเพื่อนค่ะบึ้ม นี่นะคะนี่ก็คือเป็นเทวดาประจำวันอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการส่งน้ำหรือว่าเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาก็ได้แล้วก็จะมีคาถาเนี่ย ไว้ให้ทุกคนสังเกตเห็นตัวเลขที่สวดตามจบไหมนั่นแหละเราจะสวดตามกำลังวันแบบนี้อย่างวันอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์หรือถ้าจะบูชาเทวดาประจำวันอาทิตย์เราก็สวดทั้งหมด6จบนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ซี่ขอตัวไปสักการะก่อนตาม challenge ของพี่ซี่ขอให้ทุกคนสาธุบุญไปพร้อมกันค่ะไป ชื่อเสียงโด่งดังนะเจ้าค่ะรายการ ปังๆนะเจ้าค่ะปัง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 
พุทธยานะมาปะทาจะ
พักสานะอุนโมพุทธายนะมาปะทาจะพักสานะ
มาปะทาจะพัก
นะโมพุทธายนะมาปะทาจะพักสานะมาอุนโมพุทธายนะมาปะทาจะพักสานะมาอุนโมพุทธายนะมานะโมพุทธายนะมาปะทาจะพักสานะมาอุนโมพุทธายนะมาปะทาจะพักสานะมาอุ เวอร์บลาสะพรึงมากเพื่อนๆขาได้ทำตามนิมิตดั่งใจตามหน้าไพ่เลยก็คือไหว้เทวดานพเคราะห์พระอาทิตย์แต่เมื่อกี้ที่พี่ซี่ลดก็คือถือว่าทำให้ทุกวันถือว่าหลายๆคนที่นั่งดูอยู่ก็จะต้องมีใครสักคนที่เกิดในวันต่างๆก็ดูเอาแล้วก็สาธุเอานะคะทุกที่เมื่อทำบุญเสร็จพี่ซี่ก็จะต้องมีการหยิบไพ่เพื่อถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะให้ไปมูที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมกันเช่นกันค่ะพี่ซี่จะขออนุญาตหยิบ1ใบ และอ่านจากหน้าไพ่ว่าควรจะไปมูที่ไหนกันต่อ แล้วก็จะมีการขยายเพิ่มว่าสถานที่นี้นั้นนะเขาอยากให้เราทำอะไรแบบไหนอย่างไร หรือมีตัวแบบ เป็น keyword อะไรโอเคมาหนึ่งใบนะแอบตื่นเต้นอยู่นะ วันนี้อยู่กับความตื่นเต้นมากเลยอะทีมงานนี่สรรหามากจริงอะ พร้อมไม่โบเบ้นะปึ้ง อะไรอะ อะไรอะ อ้าว พระภิกษุ ไพ่พระภิกษุหมายความว่าไง เห็นไหมเห็นเขาว่าจะทำไหมไพ่พระภิกษุอ่ะ แล้วพี่ซี่จะขอเปิดเพิ่มเป็นการใบ้ ว่าพระภิกษุ รูปนี้เนี่ย มีลักษณะอย่างไรแบบไหน โอเคปะ พระภิกษุพระภิกษุ ใบที่หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วนะ พระภิกษุ มา ใบสุดท้าย อุ๊ย เป็นรูปของ สัมภเว เห็นไหมเห็นน้องสัมภเวไหมกำลังคิดอยู่ในใจ ว่าไม่คิดว่าจะได้ไปพี่ซีจะอ่านไพ่ให้ฟังพระภิกษุรูปนี้ พี่ซีตีจะเป็นทั้งพระไทยและพระจีนได้ทั้งหมด พระรูปนี้ต้องมีไม้เท้ามีการวัฏจักรเป็นอยู่ในวัฏฏะสงสารทั้งหมดคือเป็นพระที่ช่วยวัฏฏะสงสาร ไพ่ใบถัดมาคือสะพานเห็นสะพานอะไรไหมสะพานคือการข้ามผ่านหรือการช่วย ช่วยให้อะไรให้พ้นให้ชนะช่วยอะไรช่วยภูตผีและวิญญาณซึ่งหนึ่งองค์ที่อยู่ในหัวนะตอนนี้ ซึ่งหนึ่งองค์ที่อยู่ในหัวนะตอนนี้คือองค์พระกสิติคัน องค์พ่อกสิติคันที่ฉุดช่วยดวงวิญญาณช่วยเหลือสรรพวิญญาณช่วยเหลือวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือวิญญาณที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ผุดไปเกิดพูดง่ายๆคือวิญญาณในนรกนั่นเองเพราะฉะนั้นดูสิหน้าไพ่เนี่ยเป็นวัฏฏะสงสารมากเพราะฉะนั้นพี่ซี่รู้เลยว่า challenge ต่อไปที่จะต้องได้ไปไหว้ คือองค์พระกสิติคัน รู้เรื่องนะถ้าพร้อมแล้ว5 6 7 8
พี่ซี่เคยจะเล่าเรื่องท่านเหมือนกัน แล้วก็เตรียมกับทีมงานเหมือนกันว่าจะเล่าแต่อยู่ๆมันมีเหตุบางอย่างเนี่ยที่ต้องไม่ได้เล่าพอดีก็เลยรู้สึกว่า ท่านคงไม่อนุเคราะห์สงเคราะห์แล้วหรอกเพราะว่าคงไม่ได้อยากให้เราเล่าสรุปวันนี้ก็ได้มาทำบุญที่นี่แต่ถ้าเกิดใครหลายๆคนอยากให้พี่ซี่เล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับพระกสิทธิคันที่พี่ซี่เคยเจอมาแบบเวอร์วนเหมือนกันเกี่ยวกับความเป็นความตายเกี่ยวกับแอบผีสางนางไม้กรุบ ก็ inbox เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาขอมาพี่ซี่หนูอยากฟังเหมือนกันพอหนูพี่ซี่มาว่าได้เลยเดี๋ยวพี่ซี่ทำคลิปเพื่อทุกคนนะเจ้าค่ะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ด้านหน้าก็สะพรึงเวอร์นี่ด้านหน้าที่เห็นที่แปะทองป่ะตรงเลยสี่องค์อ่ะพี่ซี่มาแปะนะพี่ซี่คือวางเขาเรียกว่าเหมือนหมาไปดูพี่อ่ะเข้าใจป่ะเลยพูด
ทำไมไม่เปรียบเทียบตัวเองเป็นคนที่ไม่หวานที่
คิดไม่ทันไงไปค่ะเพื่อนๆค่ะองค์นี้แหละค่ะบอกเลยว่าสะพรึงมากสุดท้ายอ่ะท่านก็ต้องอยู่ใน EP จนได้ ท่านก็ต้องมาอยู่ใน EP จนได้ ไปค่ะ
น้ำมนต์ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล ปังปุริเย่สืบไปพี่ซี่ขอไหว้ก่อน นะโมกสิทธิคันพระยานมาโพชตวายโอมาหาวิสมเยสวหานี่นะคะเหมือนที่พี่ซี่บอกเลยว่าคือพระกสิทธิคันอย่างที่บอกว่าเขาก็เป็นภิกษุจีนก็คือชุดช่วยเหล่าเวนยสัตว์หรือดวงวิญญาณให้ตกนรกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งวิญญาณเด็กใดๆก็ตามเหมือนที่หน้าไพ่บอกทุกอย่างเลยเป็นหนึ่งองค์ที่พี่ซี่รักมากเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเวลาเห็นรูปเคารพท่านก็รู้สึกแบบเย็นใจแต่ว่าปกติเนี่ยคนก็จะมาไหว้กันตรงนี้ข้างหน้าใช่ป่ะแต่บางทีเขาก็จะไปไหว้ข้างในด้วยเดี๋ยวพี่ซี่พาไปดูข้างในป่ะและพี่ซี่ก็ได้มาวางเขาเรียกว่าอะไรนะแลนด์มาร์กไว้ที่นี่เช่นกันเดี๋ยวมาดูฉันเอาวางไว้ทุกที่อย่าแลนด์มาร์กอะ นี่ค่ะตัววิหารก็คือด้านล่างขององค์พระกสิทธิคันองค์ใหญ่ส่วนใหญ่เวลาพี่ซี่มาเนี่ยพี่ซี่ก็จะไหว้ข้างนอกเดินไหว้ข้างในมานั่งทำสมาธิในนี้นี่ก็จะเป็นองค์พระกสิทธิคันต่างๆในหลากหลายรูปแบบอย่างองค์นี้คือเก่ามากนะ400 กว่าปีให้ดูได้มาจากประเทศอะไรสักอย่างหนึ่งที่ญี่ปุ่น นะคะเพราะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันเหมือนกันว่าพระกสิทธิคันเนี่ยจะเป็นพระที่ช่วยโปรดวิญญาณเด็กที่ตายก่อนอายุนะคะและนี่คือองค์ที่ซี่รักมากเช่นกันนี่องค์นี้เห็นไหมแปะธงแปะทองแปะธงแปะเพชรของ Suzywitch ค่ะเดี๋ยวต่อไปพี่จะพาขึ้นไปข้างบนคือปกติเนี่ยที่นี่นะปกตินะเขาจะไหว้กันประมาณ 2-3 ที่ก็คือที่ที่พี่พาดูเมื่อกี้นี้แล้วก็ด้านล่างแต่ด้านล่างพี่ไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือเปล่าแต่พี่จะพาไปไหว้ข้างบนก่อนซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนพระประธานของวัดที่นี่นะคะอ่ะขึ้นไปกันเลยแต่ต้องแอบอนุญาตถอดรองเท้านะคะเพื่อนๆ ปกติเนี่ยบนนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีกรรมทางศาสนาของมหายานสวดมนต์กันอะไรแบบนี้ซึ่งด้านข้างก็จะมีแบบองค์เทพของมหายานต่างๆหรือแม้พระโพธิสัตว์ข้างบนถ้าเกิดเป็นองค์ประธานเนี่ยก็จะเป็นพระเจ้าทั้งหมด3พระองค์ก็จะมีองค์อนิทอฝอ1องค์แล้วก็พระสมณโคดมที่เป็นยุคนี้องค์ที่4แล้วก็อีกองค์หนึ่งคือพระไภสัชกุรุที่ช่วยเรื่องเหมือนพระหมอยานั่นเองค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้นะคะพี่ซี่อยู่ด้านในวิหารอีกฝั่งหนึ่งนะคะวันนี้ก็โชคดีมากทางที่วัดนะครับเขาอุตส่าห์เปิดให้เข้ามาไหว้ข้างในเพราะจริงๆเนี่ยเขาน่าจะปิดแล้ว ด้านหลังของพี่ซี่นะฮะก็คือองค์วสุธเรสวหะหรือว่าพระแม่ธรณีนั่นเองในสายของมหายานนี่ค่ะที่นะคะเขาจะเน้นในการเขาเรียกว่าขอขมากรรมหรือขอขมาวิบากกรรมที่เราเคยทำไม่ดีสิ่งที่เราเคยทำไปแล้วเนี่ยบางทีมันแก้ไขไม่ได้แต่เราจะสำนึกผิดแล้วเราจะไม่ทำวิบากกรรมอีกอันเนี้ยทำได้เพราะฉะนั้นบทสวดที่นี่ส่วนใหญ่นอกจากที่จะบูชาแต่ละองค์แล้วก็ได้มีบทสวดคำกล่าวขอขมากรรมแบบเนี้ยเกือบทุกจุดเพื่อให้เราขอขมากรรมเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกชีวิตเนี่ยติดขัดมากรู้สึกว่าทำไมทำอะไรก็ไม่ได้เลยลองขอขมากรรมดูนะฮะ
ขอแบบฟิสไว้นิดนึงบ้างนะคะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะพี่ซี่มู มาทั้งวันบอกเลยว่าสะพรึงมาก ถ้าไม่เชื่อนะคะ ย้อนไปดูต้นคลิปได้แล้วก็ย้อนไปหลายๆรอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกระหน่ำแต่ด้วยความสะพรึงเวอร์ของวันนี้ค่ะพี่ซี่ lead จากไพ่มาทั้งวัน ให้ไพ่นำทางมาทั้งวัน เพราะฉะนั้นพี่ซี่ก็จะให้ไพ่นำทางต่อนะคะเพราะทีมงานบอกกับพี่ซี่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน ว่าอยากจะให้พี่ซี่ไปทำบุญต่อ หรือว่าพอแค่นี้ เพราะฉะนั้นพี่ซี่จะขออนุญาตใช้ Oracle สำหรับนี้1ใบ ถ้าหน้าไพ่ขึ้นอะไรก็ตามที่ action เคลื่อนไหวอุยตละขอโทษค่ะ เราก็จะไปทำบุญกันต่อ แล้วเราจะมาดูว่าจะไปทำบุญกับองค์เทพองค์ไหน แต่ถ้าหน้าไพ่เป็นหน้าไพ่ที่นิ่งและหยุด เราก็จะ จบการมูของเราในวันนี้ มาเอาใจช่วยกับพี่ซี่กันนะคะ 3 2 1 พี่ซี่ขออนุญาตเลขใบนี้ค่ะ 3 2 1ไม่ต้องไปต่อแล้วค่ะ เพราะว่าปืนถูกได้เอานิ่งลงแล้วก็บอกว่าโอเค จบแค่ตรงนี้ หยุดแค่ตรงนี้ พี่ซี่บอกเลยนะคะว่าทุกอย่างเป็นบัญชาจากสวรรค์จริง ๆ วันนี้พี่ซี่บอกเลยว่า challenge ของพี่ซี่วันนี้เนี่ยพี่ซี่มีความประทับใจแล้วก็มีความตื่นเต้นมาก ทุกอย่างวันนี้พี่ซี่กล้าการันตีณตรงนี้ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่อยู่ณที่นี้เป็นพยานว่าไม่ได้เซตอะไรเลย หน้าไพ่ขึ้นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องแต่งกายสถานที่อะไรทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาจากไพ่ทั้งหมดนะคะวันนี้พี่ซี่บอกเลยว่าพี่ซี่ขอบคุณทุกๆคนมากที่ดูถึงตรงนี้ แล้วก็ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เจ้าค่ะที่นำทางในวันนี้ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะลากันไปในคลิปนี้อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ซี่หน่อย ถ้าเกิดยิ่งชอบเนี่ยพี่ซี่ขอบคุณมากๆว่าสวยๆหนึ่งทีนะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้พี่ซี่ไปมูที่ไหนตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่ซี่ขาองค์เทพองค์นี้เป็นยังไงพี่ซี่ขาที่นั่นเป็นยังไงที่นี่เป็นยังไง ถามพี่ซี่มาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้พี่ซี่พาไปมูที่ไหนนะคะ ส่งประวัติของคุณมาว่าอยากไปมูที่นั่นมูที่นี่ส่งเข้ามาแล้วพี่ซี่ให้ทีมงานช่วยคัดเลือกเผื่อบางทีนะคะ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีที่พี่ซี่พาไป แบบปังปุริเย่แบบปาฏิหาริย์วันนี้พี่ซี่ลาไปก่อนกับรายการ พี่ซี่ขอลาไปก่อนนะคะพี่ซี่ต้องแบบเรียบร้อยนิดนึงลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ